หากจะนับนักร้องหมอลำดังที่หน้าตาดีระดับเป็นดาราได้เลย โดยเฉพาะในวัยสาวนั้น ชื่อหนึ่งที่เข้าโผแน่นอนก็คือ บานเย็นรากแก่น ศิลปินแห่งชาติ ปัจจุบันนี้แม้ท่านอายุขึ้นหลักเจ็ดแล้ว หลายคนเรียกขานว่าคุณแม่บานเย็นรากแก่น แต่ก็ยังดูดีสง่าสมวัย มีชีวิตที่เรียกว่าอยู่เย็นเป็นสุข ท่ามกลางลูกหลาน ครอบครัวที่อบอุ่น อย่างไรก็ดี กว่าจะมีวันนี้ในบั้นปลาย ช่วงวัยต้นๆของชีวิต ท่านก็ต้องฝ่าด่านความจน ความลำบากไม่น้อย ดังที่อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เขียนเล่าประวัติเส้นทางชีวิตของบานเย็นรากแก่นไว้ดังต่อไปนี้ครับ บานเย็นรากแก่นเป็นชื่อและนามสกุลจริง ตอนหลังเปลี่ยนชื่อเป็นนิตยารากแก่น เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่บ้านกุดกลอย ตำบลโนนสว่าง อำเภอตระการพืชผล ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี พ่อชื่อสุดตา แม่ชื่อเหมย รากแก่น คุณพ่อเป็นจิตรกรศิลปินผู้ปั้นรูปเหมือน ปั้นพระชื่อดัง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน สี่ คน บานเย็นรากแก่น เป็นลูกคนที่สองของครอบครัว ต่อมาครอบครัวได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บ้านท่าวังหิน จังหวัดอุบลราชธานี เรียนหนังสือจบชั้นประถมปีที่สี่ ที่โรงเรียนวัดท่าวังหิน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีพออายุได้ สิบสี่ ปีในปี สองพันห้าร้อยเก้า เธอก็ไม่ได้เรียนต่อ เนื่องจากฐานะทางบ้านไม่อำนวย จึงหันเข้าฝึกเรียนร้องลำอยู่กับหมอลำหนูเวียงแก้วประเสริฐ ผู้มีศักดิ์เป็นป้า ซึ่งเป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอุบลราชธานีในขณะนั้น หลังฝึกฝนอยู่สองปี จนมีความเชี่ยวชาญในการร้องการลำ ป้าหนูเวียงก็ให้เธอออกทำการแสดงหน้าเวทีครั้งแรกในจังหวัดอุบล เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งขณะนั้นเธออายุได้ สิบหก ปีแล้ว หลังจากนั้นเธอก็ไปอยู่กับหมอลำคณะจันเพ็ญศิลป์ของครูจันเพ็ญนิตอิน ได้ออกแสดงหน้าเวทีครั้งแรกที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ โดยลำคู่กับหมอลำเดชานิตอิน ซึ่งเป็นลูกชายของครูจันเพ็ญนิตอินเท่ากับว่าเธอได้สังกัดคณะหมอลำอาชีพอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นเธอก็ได้ออกแสดงหน้าเวทีอย่างต่อเนื่อง ด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะของเธอทำให้ได้รับการสนับสนุนให้บันทึกเสียงหมอลำไว้หนึ่งชุด แต่เธอจำชื่อเพลงไม่ได้เสียแล้ว โดยเป็นการบันทึกเทปรีล ด้วยความที่เธอมีลีลาท่วงท่าลำที่สวยงาม ประกอบกับมีน้ำเสียงไพเราะ ลำได้ม่วน หน้าตาสวย จึงมีงานเข้ามาแบบล้นหลาม มีงานกฐินเต็มเดือน แต่สมัยนั้นการคมนาคมลำบากมาก บางทีต้องเดินด้วยเท้า บางครั้งต้องเดินข้ามทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งเป็นทุ่งนาล้วนๆ กลางแสงแดดแทบไม่มีร่มไม้ร่มเงาให้หลบแดด เมื่อถึงเวลาลำก็ต้องแสดงยันสว่างแทบทุกคืน พ่อแม่ของเธอเห็นภาพนี้แล้ว คิดว่าถ้าใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ คงแย่แน่ๆ จึงคิดหาหนทางใหม่ให้เธอ ก็พอดีจังหวะที่เธอร่วมงานอยู่กับคณะจันเพ็ญศิลป์ได้สองปี ช่วงนั้นสาครทุมมีผู้จัดการหมอลำชื่อดังคณะรังสีมันได้มาทาบทามให้เธอไปร่วมงานกับวง และสาครก็ได้พาเธอไปหาเทพบุตรสติรอดชมพูหัวหน้าใหญ่คณะรังสีมันที่สำนักงานส่งเสริมหมอลำเทพบุตรบ้านเลขที่ แปดสี่แปด ถนนวรบุตรอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามในปี สองพัน ห้าร้อยสิบสอง ซึ่งตอนนั้นเธอมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปี เวลาต่อมาเธอก็ได้เป็นนางเอกหมอลำคณะรังสีมันต่อจากชวีวันดำเนิน ในช่วงที่เธอเป็นนางเอกอยู่กับคณะรังสีมันนั้น เทพบุตรสติรอดชมพูได้สนับสนุนให้เธอบันทึกแผ่นเสียงครั้งแรกในเพลงเหมือนหัวใจถูกเด็ด ซึ่งเป็นผลงานการประพันธ์ของอรุณโพธิโสภา
เหมือนหัวใจฉันถูกไฟเผา เจ็บปวดรวดร้าว ร้อนเปล่าไปถึงหัวใจ รักคุณจนหมด ทุกหยดของส่วนร่างกาย แต่คุณกลับทิ้งฉันไป ดูหรือใจ จะไม่ปราณี
และมีเพลงถึงร้ายก็รัก ลำเพลินแดนอีสาน โดยสำนักงานสยามธุรกิจบันเทิงของเทพบุตรสติรอดชมพู ร่วมกับห้างแผ่นเสียงเสียงสยามเป็นผู้จัดทำและจำหน่ายแผ่นเสียง เมื่อเธอมีประสบการณ์สูงขึ้น ก็คิดจะตั้งวงเป็นของตัวเอง จึงได้ปรึกษากับเทพบุตรสติรอดชมพู ซึ่งขณะนั้นเป็นผู้จัดหางานให้กับวงรังสีมัน เทพบุตรให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ บานเย็นรากแก่น จึงออกมาตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ในขณะที่เธอมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และตั้งชื่อวงว่าวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำ คณะบานเย็นรากแก่น รับแสดงตามงานทั่วไป มีสำนักงานวงดนตรีตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดทับเจ็ดสิบหก ซอยบุภาสวรรค์ ถนนจรัญสนิทวงศ์บางกอกน้อยกรุงเทพ ในยุคตั้งวง เธอมีเพลงดังออกมาอีกหลายเพลง เช่นเพลง ดอกรักบาน ดอกไม้บานที่อีสาน คักใจแล้วหรือพี่
กลุ้มใจเสียจริงได้ฟังเสียงเพลงอ้ายดังวันนี้แม่นี้พ่อ น้องนี้ไปอยู่กรุงเทพอ้ายว่าแนมเน็บเจ็บใจแท้โน บ่ฮู้รถเบนซ์บ่เคยเต้นอยู่ในบาร์บ่ฮู้รถเบนซ์บ่เคยเต้นอยู่ในบาร์บ่คิดจะเป็นดาราสังหาว่าเตโน
บ่ลืมสัญญาเดือนสาม
ยานอายบ่หักน้องจริงยานอายทอดทิ้งเพราะอายรวนเร ตัวจริงผู้ชายร้อยเล่ห์
ลำเพลินแดนอีสาน ลาก่อนอีสาน สาวครวญ รักหนุ่มนปข สาวสกิดแม่ รอรักที่ฝั่งโขง สาวเหนือรำพัน มัดซีกล่อมลูก เมียหลวงอุทธรเป็นต้น ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด บริษัทมงคลฟิล์ม ได้สร้างภาพยนตร์เรื่องแผ่นดินแม่ โดยมอบให้ชรินทร์นันทนาคร เป็นผู้กำกับ มีสมบัติเมธานี และเพชรราชวราช เป็นพระเอกนางเอก ชรินทร์นันทนาครจึงเชิญให้บานเย็นรากแก่นมาร่วมแสดงด้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายสามโรงพร้อมกัน คือเฉลิมไทย อินทรา สามย่าน ในปี สอง พันห้าร้อยสิบแปด วงดนตรีบานเย็นรากแก่นเดินสายรับใช้แฟนเพลงทุกภาคของเมืองไทย แฟนเพลงให้การต้อนรับอย่างล้นหลามอบอุ่นทำให้เธอโด่งดังอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะแฟนเพลงทางภาคอีสาน ถือว่าเธอคือสุดยอดลูกทุ่งหมอลำหญิงที่พี่น้องชาวอีสานภาคภูมิใจ ในขณะที่ตั้งวงดนตรีมีชื่อเสียงโด่งดัง บานเย็นรากแก่นไม่เคยยกวงไปทำการแสดงต่างประเทศเลย แม้แต่ครั้งเดียว หลังจากนำวงดนตรีเดินสายรับใช้แฟนเพลงอยู่ประมาณ สี่ ปี อายุได้ ยี่สิบห้า ปี เธอก็ตั้งท้องบุตรคนแรก จึงตัดสินใจเลิกวง แต่ยังรับเชิญร้องเพลงตามงานกุศลทั่วไปอยู่บ้าง จนกระทั่งบุตรคนที่สามเริ่มโต เธอจึงรับเชิญร้องเพลงอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ได้ตั้งวงดนตรีอีกแล้วชีวิตของคนเราย่อมมีทั้งสุขและทุกข์ มีทั้งสมหวังและผิดหวัง เป็นไปตามหลักโลกธรรม ไม่มีใครหลีกพ้นได้ บานเย็นรากแก่นก็เช่นเดียวกัน เมื่อช่วงหนึ่งของชีวิตเธอประสบกับปัญหา เธอจึงรับเชิญไปร้องเพลงต่างประเทศ โดยไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา และก็อยู่ยาวถึง สอง ปี ร้องเพลงบ้าง ร่วมกับเพื่อนลงทุนทำธุรกิจห้องอาหารบ้าง เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ต่างๆ มาประยุกต์ในการร้องเพลงหน้าเวที ชีวิตในต่างประเทศของเธอดูเหมือนจะมีความสุข อย่างไรก็ดี มีอยู่ช่วงหนึ่ง เธอเดินทางกลับเมืองไทย ตั้งใจว่าจะมาอยู่เพียงไม่กี่วันก็กลับ แต่บังเอิญช่วงนั้น เพื่อนรักที่ชื่อปริศนาวงศ์สิริกำลังจะทำเพลงกับบริษัทนิธิทัศน์โปรโมชั่น พอรู้ว่าบานเย็นรากแก่นกลับมาเมืองไทย จึงชวนให้ไปร้องด้วยกัน เธอจึงไปร้องคู่กับปริศนาวงศ์สิริในชุดหมอลำคู่เอก ปรากฏว่าผลงานชุดนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก สร้างชื่อเสียงให้กับปริศนาวงศ์สิริและบานเย็นรากแก่นอีกครั้ง จนค่ายนิธิทัศน์ตามให้ไปร้องอีกชุดหนึ่งคือชุดหมอลำคู่เอกสอง เมื่อประสบความสำเร็จกับงานชุดนี้ เธอจึงตัดสินใจไม่กลับไปเมืองนอกอีก ต่อมาเธอแยกตัวจากปริศนาวงศ์สิริออกมาทำผลงานเดี่ยวหนึ่งชุด จากการนำเอาเพลงชุดหมอลำคู่เอกหนึ่งสองมาร้องใหม่ ประสบความสำเร็จพอสมควร หลังจากนั้นเธอก็ออกจากบริษัทนิธิทัศน์ไปอยู่กับบริษัท Media of Media และประเดิมผลงานชุดใหม่ คือชุดงิ้วต่องต้อนอ้อนผู้บ่าว ซึ่งเป็นผลงานการประพันธ์เนื้อร้องของครูดอยอินทนนท์ โดยเธอเป็นผู้บอกทำนองให้กับครู ในชุดนี้มี สิบสอง กลอนลำด้วยกัน ปรากฏว่าเพลงงิ้วต่องต้อนอ้อนผู้บ่าว ดังมาก ดังยาวนาน
โอ้ยอายเอ้ย สาวหมอลำคือน้องนี่หมายปองแต่คุณพี่บ่าวผู้ดี ของน้องนี่เอ้ย นิ้วต้องตอนละแขนอยู่แปะปลายอยู่ต้องตอนละแขนอยู่แปะปลาย
จนหมอลำคณะต่างๆนำไปแสดงบนเวทีกลายเป็นเอกลักษณ์ของบานเย็นรากแก่น จนเธอได้รับฉายาว่าราชินีลูกทุ่งหมอลำประยุกต์ เมื่อเธอออกจากบริษัท Media of Media ก็ไปอยู่กับบริษัทท็อปไลน์และอยู่ที่นี่ยาวนานร่วมสิบปี จึงออกมาเนื่องจากงานสังคมมีมากขึ้น จนเมื่อปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก กระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติให้บานเย็นรากแก่นเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง การแสดงพื้นบ้านหมอลำ นับเป็นเกียรติยศอันสูงยิ่งแก่ตัวเธอและวงตระกูล บานเย็นรากแก่น สมรสกับเทพบุตรสติรอดชมพู หรือเทพบุตรวิมลชัยเลิก มีบุตรด้วยกันสามคน เป็นผู้หญิงสองคน ผู้ชายหนึ่งคน คือแอนนี่รากแก่น สอง แคนดี้รากแก่น สาม โทนี่รากแก่น บุตรของเธอทั้งสามคนได้รับการศึกษาระดับปริญญาและมีงานการมีฐานะดีทุกคน ปัจจุบันบานเย็นรากแก่นอยู่ในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี แต่ยังสวยมีความสามารถสูง สมกับฉายาราชินีหมอลำ ยังรับเชิญงานโชว์อยู่บ้าง แต่ที่เป็นงานหลักก็คือถูกรับเชิญให้เป็นคณะกรรมการตัดสิน ประกวดหมอลำบ้าง ประกวดร้องเพลงบ้าง เป็น commentator บ้าง สอนการแสดงหมอลำบ้าง เธอเผยว่าถึงแม้จะเหนื่อย แต่ก็มีความสุขกับการทำงานที่ได้ให้ความรู้กับคนอื่น โดยเฉพาะเยาวชน เธอทุ่มเทให้กับงานบริการสังคม ได้เหมาะสมกับตำแหน่งศิลปินแห่งชาติที่ได้รับอย่างที่สุด ลงชื่อสัมพันธ์พัทลุง Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุง และขอบคุณภาพประกอบจาก Facebook อาจารย์เทพบุตรสติรอดชมพู Facebook คุณแม่บานเย็นรากแก่น ขอบคุณมากครับ
หวานใจเอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่